เฮ้ยบักแอปเปิ้ล
โอเค มาเลยเดี๋ยว ลาพากเสียง นี่คือนี่เป็น รวมคลิป ไม่รวมมิตรระเบิดคลิปฮา ภาคสวรรค์ เดี๋ยวขอไปหามีมก่อนเอ้ยกดผิดบ้าเอ้ย skip ก่อน โอ้โห ความ โอ้โห โอ้โหไอ้บ้า กินข้าวกินไก่แซ่บๆอยากกินด้วยน้ำลายไหลเลย เฮ้ยน้ำลายมันไหลเลยอยากกินไก่
أنا رايح فين؟
เออ
أنا راجع تاني.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ลื่น โอ้โหลำโพงข่อยโอ้ ข้ามไม่โดน ผมกินดีกว่า ตลกว่ะ
เปิดวัน เปิดสวิตช์เปิดแบรนด์ แบรนด์ซุปไก่สกัด
ตลก ตลกอ่ะ โอ้โหอะไรโอ้
İsteseler canımı vereceğim.
อยากกินเลย นะ โอ้ โอ้ใช้เงิน ให้เป็นประโยชน์ เอา
Tecnologia!
กินได้แล้วเหรอโอ้โห
Cho một đứa quê mùa chưa rõ lai lịch như Seulgi vào nhóm. Dẫu vậy Yeji đã quyết thì chẳng ai dám ho he nửa lời.
อะไรอะไรแล้ว โอ้
Đổi lại Yeji hứa sẽ cho Kyung bốn mắt đảm nhận vị trí lớp trưởng học kỳ 1.
อะไรเนี่ย ขอ ป้าไปของให้เมียดีกว่า อร่อยมากเลย ไม่เป็นไรไหมไม่เป็นไร กินมาม่าเผ็ดเกาหลีสัก รถคอย มันนี่ ผักลงน้ำเลย โอ้โหกระเด็นเลย จบบริบูรณ์ โอ้ เอาไปไหนแล้ว ตันแหลกแย่ กินตัวเดียว
Un limón con poquita sal.
กินดูสิ โอ้ มันเปรี้ยวๆแซ่บๆมากเลย ดูนี่ เป็นยังไงนะ บ้าเหรอ มันหล่นเร็ว เออ ว่าตัวอะไรนะ เอ็งติ้งไปเล่น เดี๋ยวดูว่าอะไรวะ คิดอะไรเนี่ย ไม่กินอ่ะ อ๋อกินเนี่ย ไม่กินเททิ้งเลย โอ้โหหล่นเลย ขนมปังไส้เหรอฮะ ทำไม งาม มานี่ดิ ดู เจ็บจะ มันหนักโอ้ ถอด รถตดเข้าไป รถตดเข้าไป จะอ้วกเนี่ย คนพากจะอ้วก จอนพังเลยเพื่อน
Bro, you know what happened last time. Just drive careful, please.
นี่ นี่ ฮะ ดึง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  ไอ้เพื่อนเด้อ อะ ถอดฟันออกก็ได้ งอบกำลัง โอ้ โอ้โห แก้วพังเลย แล้ว ค่ะ ไหนแก้ววะ ไหนแก้วไว้ดู มาดิ หนึ่ง แกะดูสิ ให้เพื่อนนี่ทุเรียนนะ เอาตังกัน แฟ เพื่อนเอาอันนี้เนี่ยนะ โอ้โห ไหนลองอีกทีสิ โอ้โห ไหนแก้วว่าโอ้ ไหนแก้วว่าโอ้โห นี่ นะครับ ดูนี่สิคะดู เต็มเลย เไม่เอาอย่าไป จะกิน สวัสดีอะไรอีก เสียเวลาคลิปแล้ว
我不睡觉你不睡，我一睡觉你就打呼噜，这样子玩是吧？
เชื่ออย่างเช่นเลย นี่ขายแฟนนะครับทุกคน โอ้ โอ้ขา โอ้โห เพื่อนโอ้ยออติมัสไทม์ โอ้โห เพื่อนเลย เพื่อนนี่คือความคิดอีก นี่ดูนะครับสไลเดอร์ มันจะได้หรือเพื่อน มันจะได้หรือเพื่อนฉันคิดว่าได้เลย นี่กลายเป็นปลาเลย กลายเป็นปลา เหมือนปลาเลย ชอบพูด อะไรอะเพื่อนนี่ผลไม้อะไรไม่รู้สิ โอ้ เฉียดวะ โอ้เจ็บ ดูสิ ฟันหมดเลย ลมแรงดีจริงๆเลย ลมแรงดีจริงๆเลย
So my shoulder is, see, like the
มาขึ้นเรือ เล็กกันเลย
point everybody's using
มา ขึ้นเรือเล็กกันนะครับทุกคนนั่งไป 4 คนจม 4 คนแน่นอน
to get in nicely. See? And it's super easy. This is one of the best methods.
ไม่คิดหรอ นะ
And nobody has ever fallen in. It's like huge thing.
โอ้โหจมหมดเลย ยกเว้นคนเดียว หยบหยบหยบ มึงวางอะไรใส่กูทำไมฮะ ดูนี่ นี่ ลอง นี่นะครับ
Materiais de hamburgueria.
นี่ผมลอง
As peças técnicas garantia nas peças.
เอาไข่
Mac Pro.
เอาไข่มาแจก เขารีบพาเขา โอ้เจ็บจัง แขน สีขาวก็ไม่น่าเป็นไร ของแซ่บๆอะไรเนี่ยโอ้ยว้ายหนู เมื่อกี้อะไร เมื่อกี้อะไร ไปนะครับทุกคนคนต่อไป ไปทางโน้น คนต่อไป ลงท่อ
好，走。OK，先往外看点啊。
ไปกันเลย โอ้ ทำไมสวยจังเลย โอ้ ปุ๊บ ไหนลองดูซิมันจะเป็นไง ไม่น่าทิ่มตานะ ทิ่มตาหรือเปล่า ลองดูสิ เอา ทิ่มคอ ลองดูนะครับ
Putain, non, merde.
โอ้ my god เชี่ยอะไรวะเนี่ย
Oh, quel con, pas pour jouer, les gars.
โอ้ my god เลอะไปหมดเลย
J'ai fait tomber tout mon chocolat sur le bureau.
โอ้ คีย์บอร์ดก็ด้วยเมาส์ก็ด้วยแต่คอมไม่เปียก ดีนะคอม หน้าจอไม่เปียก
Ah, fils de pute!
โอ้ my god น่าเปิดพัดลมแอร์จอแดนไม่แอร์จะเดือด แล้วผีกระโดด โอ้ดี เป็นงานสบายสบายอ่ะ เดี๋ยวมันเปิดอย่างนี้เหรอวะเพื่อนใช่ มากินกันเลยอะไรอ่ะ นั่นแหละ มานี่มากินมาม่าเกาหลีครับ อร่อยมากครับ กิน ในเวลานี้แหละ กินได้คำเดียวไป เช็ดปากแล้วบายทุกคน วันนี้นะครับเราจะเช็ดเลย มา ทำน้ำให้เปียก มาบีบน้ำ จากนั้นก็ จับไอ้ตัวนั้น
เพราะแม่ผ่าคลอดอย่างเราต้องเป๊ะ แม่เลือก Enfagrow A+ My Pro C Bio ที่สำหรับเด็กผ่าคลอดโดยเฉพาะเพื่อให้ลูกมีดี
จับจากนั้นจับไอ้ตัวนั้น ระเบิด กินได้แล้วเหรอกินได้แล้วเหรอ
Bueno, un poquito de mango con sal.
นี่คือ
Richard wants to show y'all him sliding down the rail. Oh. Not my problem.
ตกน้ำตก เนี่ย เข้าอยู่นะครับ ลองเข้าดูซิ จุดเลย จุดเลย โอ้โหเฟอร์นิเจอร์พังหมดเลย บาท อะไรอ่ะ ว้าจับ ฮะ ตาย คือ The Optimus Prime โอ้ยมันจะหมดไปแล้วนะเพื่อน เราจะสร้างตำนานแต่มันจะโอ้โห มันจะกลายเป็นช่วงไหน โอ้โห โอ้โหเพื่อนเพื่อนปิดน้ำก่อนปิดก่อน
Denle de beber agua
เลยค่ะ
a sus chorros.
จบแล้วนะคะโอ้ย มาอีกแล้ว โอเค เอ๊ะเอ๊ะ แมวเอ๊ะอะไรฮะ ฮะ กินแซ่บๆไปแล้ว เหมียวเหมียว เหยียบจับจับ เหมียว
นั่นละ บ่ก็ข่อยละบอกมันโทรไป
กดเลย
มันก็ พ่อมันกำลังคุยกับข่อยอยู่
ไม่เอ้ยอะไรอ่ะ เอ้ย
เจ้าก็เลยโอนไปมันว่าเราโอนมาแล้วว่าซั่น
เออ อะไรเออ ทำเอ้ยอย่า
เออ
เอ้
ก็ส่ำนั้นล่ะพอแล้ว
ย โอ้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  พาลิงไปโรงพยาบาล เฮ้ย
กูสิตีมตำคืนกันมึงเดี๋ยวเดี๋ยว
ดึงปากอะไรวะเนี่ย
ตายแต่เรื่องนี้มันบ่
กินทุเรียนดูสิ
มึงอย่าอันนั้นอันนี้หลายย่า
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา กินไม่เอาพี่ลม
คักละมึงน่ะ
กินไม่เอาพี่ลม
ไปโลด
มึงทำอะไรกู
เว้ามึงหาอยากอาย
วันนี้จะมาแนะนำ 5อันดับยอด
คนจั่งสิได้ยิน
อะไรบอกหมาหัวแม่มึง
นิยมกับเกม Ragnarok ตำนานที่ไม่มีวันลืม
ได้
ตอน
หมา
คิดตายแต่
นี้นะคะ
หัวแม่
เรื่องจั่งซี้ล่ะมึงน่ะ
มึงทำอะไรกู
บ่ได้ต่างกันเลยกับบักเหี้ย
ทำอะไร เข้าไปในนั้นเลยไหมเพื่อน
ว่าหีมาเรื่องมาอิหยังเพิ่นได้นั่นแหละหมกมุ่นตายคักกับเรื่องนี้
ดีดีดี
บักห่า
เอากล้วยเอามากินก่อน เอากล้วยอีกอันนึง
เออบ่ต้องมาเว้านำกูดูดอกเรื่องนี้น่ะ
อร่อยจังเอามาอีก อย่างนี้ไง ลองโดนอีกทีสิ
อันนั้นอันนี้หลาย
มาวิ่งเก่ง ตั้งท่ากระโดดสูง มาดิ
กินเหล้าแล้วก็อย่าเว้าดูหลาย
โอ้โหอย่า อย่า ก็อย่าเป็นแกแหละ สรุปอย่าทั้งคู่ พอแล้ว
ภูมิ แม่บอกอย่าเปิดดังนักดิ
แป๊บหนึ่งทุกคน มากลับมาดูกันต่อ
เห็นกูนี่ละ เห็นบ่ดากมันน่ะ ดากมึงเลยนี่
เปิด ไม่ต้องเปิดแม่นพากเสียง เฮ้ยเป็นไรนะ
ปิดหนี้มันก็ มันปิดช่องนี้มันจากเลย
เป็นไรเนี่ย เป็นไรอ่ะ อ๋อ
เสียงมัน มันง่วง
อยู่ในนี้ หาปลากันเพื่อน
หมามันจะให้เขาเปิดไปเลย
ใช่ใช่เอ อหาได้เร็วหาได้เร็ว หาได้เร็วได้ปลาตัวหนึ่งแล้วไปกัน
เรื่องนี้คือว่ามันเป็นหมา
เออเออเออ อร่อยอ่ะ ไม่ก่อนเนาะ
อืม
อยากเข้ามาดิ ก็ได้ เนี่ย
The most dangerous animal on this planet. A violent creature filled with hateful thoughts and a lust for blood.
เงียบเกือบ